โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ Challenge สุ่มตัวลงด่าน Nightmare กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ถ้าเสียงพี่แปลกไปก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ พี่กลับไปใช้ไมค์ของหูฟังเก่านั่นเองเนาะ ก็เหตุมันเกิดจากว่านะครับ มันมีหนูตัวนึงเนี่ย มันไปแทะสายหูฟังอันใหม่ของพี่นะครับ มันขาดทีนี้มันใช้การไม่ได้เลย พี่ก็เลยต้องกลับมาใช้นะครับ หูฟังอันเก่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วบอกเลยว่าแม่งโคตรกาก ไม่รู้นะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ถ้าเสียงเป็นยังไงก็สามารถบอกได้นะว่ามันแย่ขนาดไหน แต่พี่ว่ามันก็ไม่น่าจะดีไปกว่าอันปัจจุบันของพี่นะครับ โอเคนะครับ เก่าเข้าสู่เรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็มานะครับ เดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ 5 ตัวนะมา และนี่ก็คือ 5 unit ที่เราสุ่มมาได้นะ บอกเลยว่า EP นี้น่าจะ easy กว่า EP ที่แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ตัว damage ที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้อย่าง Hyper นะครับ แล้วก็ตัวฟาร์มเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้อย่าง Santa TV Man มานะ ส่วนต้นเกมเราเนี่ยก็ยังมีนะครับ Lucky Speaker กับ Last Tucky นะครับ ที่พอช่วยได้อยู่นะพอถูๆไทยได้อยู่ ส่วน OIO เนี่ยไม่น่าจะได้ใช้นะครับ เพราะว่าถึง DPS มันแรงก็จริงอะแต่มันตีเป้าหมายเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้นะ น่าจะเน้นไปใช้ Lucky กับร้านเคตักกี้มากกว่านะครับ ก็นะครับ ถ้าใครอยากมีตัวเล่นครบครันอย่างพี่เนี่ย ก็สามารถไปซื้อได้ที่ ตรงนี้เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ID ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลย บริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนาน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ อย่าไปลืมซื้อกันนะครับ ร้านBew Pakorn ส่งไวไร้เกียร์แน่นอนนะครับผมไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
One minute later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมานะครับ เตรียมวางลัคกี้เลย <laughs> ตัวดีของเรานะครับ เตรียมวางไว้เลยนะ ตัวนี้เป็น AOE นะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ซึ่งวงมันก็ไกลมากเลยนะ เอาสักประมาณนี้นะครับ คือวงนอกเนี่ยคือวงโจมตีนะ วงในคือวงฮิวใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับ อันเนี้ยมันมี heal rate ด้วยนะครับ แสดงว่าวงในเนี่ยจะเป็นวงฮิวส่วนวงนอกจะเป็นวงโจมตีนั่นเองเนาะนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ wave 11 แล้วนะ บอกเลยว่าชิลมากๆนะครับ ที่วางเจ้าตัวลัคกี้เนี่ยเพิ่มนะครับ 2 ตัวนะ แล้วก็อัปเกรดไปอันนี้คือตานะครับ ส่วนตัวนี้ตัวละขั้นนะ ก็บอกเลยว่าไหวชิลนะครับ ตอนนี้คือไหวชิลมากนะครับ ตอนนี้ก็พี่ว่าจะมุ่งเน้นไปที่อัพตังก่อนดีกว่านะครับ เราจะได้มีตังนะครับในพอในการอัปเกรดทางด้านของ hyper นั่นเองเนาะ ก็คือถ้าตังไม่เยอะจริงเนี่ยอัปเกรด hyper ไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าต้องมีตังเยอะระดับหนึ่งนะถึงจะสามารถอัปเกรด hyper ได้นั่นเองเนาะ เห็นไหมดูดิ3ตัวนี่คือไหวชิวแล้วนะ ลาสนี่ไม่ต้องวาง <laughs> ลาสนี่คือไม่ต้องวางเลยนะครับแค่3ตัวนี้ก็ชิวแล้วนะเฮ้ยโอ้โหตัว3ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับตัวนี้เนี่ย ชื่ออะไรนะ Lucky Speaker ใช่ไหมทำไปเล่นไปนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะถึง DPS จะต่ำหน่อยก็ได้แต่ต้นเกมถือว่าใช้ได้นะครับต้นเกมถือว่าใช้ได้เลยนะไม่แย่ไม่แย่ wave 14รู้สึกว่าจะมีพี่ Mutant มา พี่ว่าต้องวางไอ้นี่แล้วว่าไม่ได้การละนี่เลยนะฮะพี่ใหญ่ hyper ของเราไม่งั้นไม่น่ารอดว่ะถ้าไม่วางพี่ใหญ่ hyper นะครับ30,000จะรอดไหมเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนี่ย30,000โอ้โหเดี๋ยวอัปเกรดกันเลยครับอัปเกรดกันเลย แย่แล้วทุกคนมันหลุดไปอ่ะเอาไงดี skip เลยแล้วกัน <laughs> ได้ละ 5,000 อัปเกรดไป 20,000 น่าจะตายอยู่นะครับ โอเคน่าจะเคลียร์ได้อยู่นะ ไหวไหมพี่ใหญ่ hyper นะครับนี่ไหวชิวไหวชิว โอเคไม่ใช่ปัญหานะครับหลุดไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราต้องอัพตัวตังเพิ่มแหละ นะครับแล้วก็เดี๋ยวอัพตัวพวกนี้เพิ่มดีไหม ไม่ต้องอัพเพิ่มแล้วพี่ว่าน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวเรามุ่งเน้นไปที่อัพ hyper ดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะถ้าเราอัพ hyper ให้ตันก่อน ตอนนี้ก็ wave 24 แล้วนะทุกคนซึ่งพี่คิดว่าน่าจะไหวแล้วนะครับ เพราะว่าพี่อัปเกรด hyper เนี่ยถึงเลเวล 4 แล้วนะ หรือว่าขั้น 15,000 นั่นเองนะครับ อีกขั้นหนึ่งก็ตันแล้วนะ เพราะฉะนั้นพวก lucky ที่พี่ว่าไม่น่าจะจำเป็นนะครับ ขอขายทิ้งแล้วกัน เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะหนวกหูมากเลย <laughs> พี่ไม่ค่อยชอบเลยนะครับ เสียงมันค่อนข้างจะหนวกหูมากเลยนะเดี๋ยวพี่จะวาง hyper อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเอามาช่วยกันยิงนั่นเองเนาะ ต้องวางประมาณนี้ ไม่วางไม่ได้อีกอะประมาณนี้นะครับห่างนิดนึง โอเคน่าจะไหวแล้วนะครับ2ตัว อัพขั้นละ 15,000 น่าจะโอเคแล้วนะน่าจะชิลแล้วนะครับ ดูดิโคตรชิล <laughs> เปิด auto skip ได้เลยนะครับซึ่งก็โอ้โหปาไป11นาทีแล้วนะเพิ่ง wave 27เองนะครับถ้า10 wave นี่ต้องใช้เวลาน่าจะ20บวกๆแน่นอน ดูทรงแล้วน่าจะ20บวกๆแน่นอนครับเพราะว่าต้นเกมเราปิด auto skip ซะนานเลยนั่นเองเนาะ ก็ไปนะครับเดี๋ยวพี่จะตัดไป wave หลังๆเลยละกันนะครับ ก็ wave 47แล้วนะซึ่งพี่ก็น่าจะชิลมากแล้วนะเพราะว่าพี่อัพ Hyper เนี่ยตันทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับ ยังไงก็ชิลอะนะครับน้องๆก็รู้อยู่ใช่ไหมว่า Hyper ก็คือตัว damage ที่ดีที่สุดนะครับณปัจจุบันนั่นเองเนาะ <laughs> แค่ตัวเดียวนี่ก็ชิลเลยนะนี่วางถึง4ตัวโอ้โหบอกเลยว่า Toilet ร้องไห้แล้วนะครับ ซึ่งก็ขอชี้แจงนะครับเรื่องไมค์ก่อนเลยดีกว่า เรื่องหูฟังเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์เนาะเพราะหูฟังค่อนข้างจะกากมากนะ หูฟังกับไมค์นี่ค่อนข้างจะกากมากเลยนะครับก็อาจจะเลื่อนไลฟ์ไปก่อนนะครับจนกว่าจะได้หูฟังมาใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนจะได้วันไหนเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน5วันนะ 4-5 อะประมาณ 4-5 วันนะครับประมาณนั้นนะไม่น่าจะนานกว่านั้นนะถ้าขนส่งมันไม่ช้านะครับแต่ ถ้าขนส่งช้าก็
Bye, have a great time.
<laughs> อาจจะเป็นอาทิตย์เลยก็ว่ากันไปนะครับนะก็ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะ ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็ แต่ตอนนี้ก็ wave 50แล้วนะโอเคไหนดูซิ Giant Smooth Toilet มาแล้วโอ้โหบอกเลยว่าไงเพื่อนยากเพื่อนเก่าของเรา ใช้เวลา19นาทีไม่ถึง20นะตอนแรกที่คาดไว้นี่20นาทีนะครับแต่ตอนนี้ใช้แค่19นาทีเองนะ เรียบร้อยนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรามีตัวดีด้วยแหละนะครับนะครับมีตัวต้นเกมที่ดีอย่าง Lucky Speaker Man นะครับชื่อก็บอกอยู่ว่า Lucky เนาะ <laughs> และแถมเราก็มีตัวซานต้าแล้วก็ Hyper อีกนะบอกเลยว่าคลิปนี้ชิวๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Audio Jungle.